พี่น้องครับวันนี้ก็เป็นวันวันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับ ก่อนที่เราจะเปิดใช้เมรุอย่างเป็นทางการนะครับเราก็จะมีการแสดงธรรมนะครับแสดงธรรมเกี่ยวกับเรื่อง อานิสงส์การสร้างเมรุครับพี่น้องวันนี้เราได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคณะตำบลครับท่านให้ความเมตตามาแสดงธรรมเกี่ยวกับเรื่องอานิสงส์การสร้างเมรุครับพี่น้องครับวันนี้ก็มีพี่น้องมาร่วมฟังธรรมกันเยอะแยะเลยนะครับพี่น้องครับวันนี้ก็ได้รับอาจารย์อุตาเข็มทองครับมาให้เกียรติเป็นประธานให้ในวันนี้ครับพี่น้องครับอันนี้ก็คือแรงศรัทธาที่พี่น้องเข้ามาช่วยกันทำให้เมรุเราสำเร็จครับพี่น้องครับ อันนี้ก็คือคนที่มาร่วมงานในวันนี้ครับพี่น้องครับมีครับผมจะแพนกล้องให้พี่น้องเห็นว่า ทุกคนมาด้วยความรู้สึกดีๆครับพี่น้องครับ มาด้วย ความชื่นชมว่าเราสร้างเมรุสำเร็จแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องทุกคน ชื่นอกชื่นใจแล้วก็มีส่วนสำคัญในการสร้างเมรุให้สำเร็จลุล่วงด้วยดีครับพี่น้อง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลท่านรองศักดิ์ศรีท่านสุธีท่านผู้ใหญ่ไพบูลย์ครับ ก็พ่อจันนะท่าน ดาบบูลครับแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับ ที่มีส่วนผลักดันป้าลำนะครับก็สนับสนุนให้พวกเราทุกครั้งที่ขอน้ำขออะไรก็ไม่เคยขัดครับพี่น้องครับเขาก็ช่วยเหลือเรา ทุกระดับครับพี่น้องก็ขอขอบพระคุณไว้ที่นี้ด้วยครับ ทุกคนเป็นกำลังสำคัญในการที่จะก่อสร้างเมรุหลังนี้ให้สำเร็จครับพี่น้องครับ ก็น่าชื่นใจครับพี่น้องครับเรา ทำกันสำเร็จก็ด้วยความร่วมมือกับทุกฝ่ายเนี่ยครับพี่น้องครับถ้าไม่มีพวกท่าน ไม่มีหยิบยื่นเงินมาให้เราก็เราก็ทำงานไม่ได้ครับเพราะว่าทุกอย่างใช้เงินหมดครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ถือว่าเราได้รับความร่วมมือที่ดีครับพี่น้อง นี่ครับ ทุกอย่างสำเร็จด้วยความร่วมมือและเงินครับพี่น้องถ้าไม่มีเงินก็ไม่สำเร็จครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็คือกลุ่มที่มา ร่วมเป็นเกียรติในการสวดพระอภิธรรมคืนนี้นะครับจะนั่งอยู่ข้างหลังหน่อย ก็มีกองผ้าป่าครับ นี่ครับก็คือกลุ่มคนที่นั่งอยู่ข้างหลังครับพี่น้องทุกคนมาด้วยความยินดีครับมีมาให้กำลังใจว่า เมรุ สำเร็จแล้วครับ นี่ครับพี่น้องครับกลุ่มคนที่มาช่วยเรานะครับ มีทั้งครูบาอาจารย์มีพ่อค้า แล้วก็บุคคลทั่วไปครับพี่น้องก็ล้วนแต่ เป็นกำลังสำคัญในการที่จะทำให้เมรุหลังนี้สำเร็จครับพี่น้องครับ ก็เราจะเก็บ ภาพประวัติศาสตร์นี้ลง YouTube ครับพี่น้องครับพี่น้องไปดูใน YouTube นะครับเราก็พยายามจะโพสต์ให้เห็นบรรยากาศของการ ในวันนี้ครับพี่น้องครับ นี่คือตะกล้วยครับพี่น้องครับ นี่ก็คือคนที่ นำอ่า อ่า รอก่อนนะรอก่อนนะ รอก่อนนะ อ่า รอก่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับรอก่อนนะครับกำลังแทนอยู่ อ่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวขอโพสนิดนึง โอเคครับขอบคุณครับ พี่น้องครับวันนี้ก็เป็นวันที่ห้าพฤศจิกายนนะครับเป็นวันที่เรา ได้ ฟังธรรมเกี่ยวกับอานิสงส์การสร้างเมรุครับพี่น้องครับก็มีพี่น้องที่มาร่วมงานแล้วก็มาร่วมฟังธรรมกันเยอะเลยนะครับวันนี้ มีอาจารย์อุตสาเข็มทองครับให้ให้เกียรติเป็นประธานนะฮะ แล้วก็ได้รับความเมตตาจากท่านอาจารย์ อาจารย์แว่นครับที่เราเรียกว่าอาจารย์แว่นนะครับคือท่านเป็นเจ้าคณะตำบลผักกวดครับพี่น้องครับ ก็ให้ให้ความเมตตานะครับ มา แสดงธรรมเกี่ยวกับเรื่องอานิสงส์การสร้างเมรุครับพี่น้องครับ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมัง ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เรียนเชิญเลยค่ะ คุณแม่ทำใจประสานค่ะ ป้าอยู่ตรงไหน
ภาวะ